ก็เพราะว่าผมเบื่อ ขี้เกียจเรียนละ จะมาบังคับผมทำไม คิม ถ้าแกไม่เรียน แล้วแกจะทำอะไรกิน วันๆแกเอาแต่เที่ยว หรือว่าแกอยากจะเป็นกุ้ย อยากจะเป็นเด็กที่ขี้ยาข้างถนน แล้วมันไม่ดีตรงไหน มีพี่เป็นตำรวจ มีน้องเป็นขี้ยา ดีจะตาย คิม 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 จะไปไหนอ่ะ พี่ขอโทษ อย่ามายุ่งกับผม ผมจะไปจากที่นี่ ผมจะไปจากบ้านหลังนี้ ผมเกลียดพี่ ผมเกลียดพี่ คิม คิม คิม
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที่